CookieLand Shop เติม ROV เร็ว 100% ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆ ร้านเติม RoV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ไม่มีการโกงเพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลย ทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับตัวละครที่มีชื่อว่าไบร่อนนะครับอาจจะเป็น patch ใหม่นี้ ผมจะมา test แต่เรื่องไกอา Standard นะครับ เสียงผมก็เหมือนเดิมนะ อันนี้ขออภัยอีกครั้งหนึ่งนะครับ ยังไม่หาย แม่ง เป็นเสียงซ่อน เสียงซ้อนผมแบบว่าเอาเบาๆแล้วกันนะครับ เสียง ฟังเสียง background ไปดีกว่า แม่งกดกิดจัด โอเค วันนี้จะมาสอนเล่นแล้วกันสำหรับ item ใหม่แล้วก็บวกกับไกอาใช่ไหม อันนี้เราจะมีพลังแฝงจะเป็นตัวของ Devil Awakening นะครับเพื่อนๆ ถามว่าตัวละครต้นเกมเราเอาทาร่าลงไหม ลงครับ แต่เลเวล 4นี่ถอยเลย ยังไงก็เอาไม่ตายนะครับอ่ะพลังแฝงนี้ดีไงกับไกอา Standard ใช่ไหมก็มันจะเป็น combo ที่กระโดดเข้าไปและ skill หนึ่งแล้วค่อย ulti นะครับมันจะใช้ Devil Awakening ข้างหลังทีหลัง มันก็เลยรี skill หนึ่งเข้ามาแล้วก็ skill 2นะจ๊ะ ประมาณนี้ คือเล่นได้เรื่อยๆ ตอนนี้ยังไม่เห็นภาพนะครับ เดี๋ยวขอประมาณกลางเกมให้มีคงมีของมี cooldown นะครับ แล้วโดดยัดใส่ carry เลยอย่างงี้ จะ burst เหมือนเดิมก็ได้นะ กด ulti burst ก็ได้นะครับ ถ้าแบบล้วง carry เปิดมังกรเลยจ้า โอ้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 นี่ ulti ครับ เรามีเกราะขาว แล้วเรียบร้อยฮะ มันมาด้วยสเก็ตบอร์ด wakeboard วิ ulti ก่อน เลมเพิ่งเห็นหลอดไม่แดงไม่อยาก ulti เท่าไหร่มันกดได้เหมือนกันนะ กดไปครับ ulti ไม่ได้นานขนาดนั้น มันจะเล่นได้ทั้งวัน Flashy Boots ไปเลยครับรองเท้า ลด cooldown skill 1 skill 2วนไวๆครับ ปึ๊บ ปึ๊บพอ กด ulti เหมือนกัน นี่ก็น่าจะรีเลือดเหมือนกันนะไกอาเซนดาเหมือนกันทาร่า
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
จึ๊ก หมด ปึ้มเรียบร้อย พี่มันรีเลือดอะไรของมึงวะ skill 1ครับ skill 1สามารถรีเลือดได้กับไกอาก็ได้นะครับณตอนนี้142เดี๋ยวรอตอนที่ผมมีไกอา standard ก่อนนะครับ รี200ถ้าตี creep เยอะก็รีเยอะนะครับ ทุบ2ได้มา1บอกว่าตัวเราแรงจัดครับเล่นได้ทั้งวันเล่นได้ทั้งวันนะครับ กัปตันอเมริกา แม่งเอ้ยไอคิว สวนนะเนี่ยสวนอีกหนึ่งดอก ทำอะไรอย่างงี้เรา heal creep ครับปึ๊บปึ๊บ ออกแล้วก็ ulti เรียบร้อย อายา มัน slow ด้วยเหรอวะ ฮึบ ตามสูตร พอเห็นภาพไหมเพื่อนๆอันนี้เริ่มพอเห็นภาพใช่ไหมว่า skill มันวนมาเรื่อยๆก็ใช้กับตัวของ item น่าจะดีนะครับ ผมคิดว่าพวกแท้งอ่ะดีหมด พวก tank fighter นะครับ เดี๋ยวต้องดูตัวละครด้วยว่ามันเล่นได้ไหมกับ item ชิ้นนี้นะ ก็เล่นตามตัวละครไปเลยครับเดี๋ยวผมจะรีวิวตัวนู้นตัวนี้ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ตัวนี้มา3เดี๋ยวเราเก็บ stack กับ creep ครับแล้วค่อย ulti สุด damage ทุบ2ดูดเลือด นี่ขนาดยังไม่มีไกอาร์นะครับ โอเคเดี๋ยวเรากลับมาอีกรอบสไลด์ wakeboard มาแป๊บเดียวครับ ไม่เอาดีกว่า เครื่องผิว creep อะ เวลาไม่เคยคอยท่า ดูดเลือดดีฟ่า จะตายไหมวะ ไม่ได้เพลงอะ รวมๆมา3ตัวเลยอยู่ในตัวตัวเดียว170โกนะครับ กลับดีกว่าโอเคชิ้นต่อมาเลยครับเราจะขึ้นเป็นดาบดิมยังไม่ขึ้น ไกอาร์ standard นะครับยังไม่ขึ้นนะ ต้องเอาตัวนี้ก่อนนะครับดาบถึกดาบโกงดาบโกง ไม่ได้วะ พอเรายิ่งอัพ ulti ก็เริ่มจะเปิดเป็นวงกว้างขึ้นนะครับเวลาที่เรา absorb หรือว่าดูดด้วย ulti อะไรเงี้ยเราก็จะเดินเร็วขึ้นด้วยนะถ้าโดนเยอะๆก็รีบ เดินไวเลยครับเราพุ่งอ่ะ ใส่ก่อนครับ ปั๊บ ปั๊บโปเตโต้ปั๊บโปเตโต้ ปั๊บโปเตโต้ทีโอ้โหเด้งแบบนี้ คุณนึกว่าเล่นบันจี้จัมป์
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
กลางแตกว่า แทง2ตัวเลยครับเกมนี้อายา คืนนี้ไม่ตายนะครับ คลิปไม่ตายนะครับนี่ทั้งวัน ทุบอีกที หนึ่งครับซูมสวย เหมือนเพื่อนจะโดนป่ะ โอ้ย สูถอยไปเพื่อนโอ้ย ขอโทษว่า <laughs> อำมหิต การฆ่าแบบอำมหิต กลับมาที่การเดินเกมกันต่อดีกว่านะครับ เมื่อฆ่าโดนฆ่าได้เวทป่าฆ่าได้เวทป่านะครับ ให้ป่าจน ซีฟนี่แล้วเราต่อกันด้วยไกอาร์สแตนดาร์ดนะจ๊ะ มาว่ะ ปึ๊บเก็บแตก ได้ทั้งวันนะครับได้ทั้งวันนะครับ เพื่อนมาเติมสวยๆเหมือนกัน เก็บเล่น5คนครับ เทียว ส่วนด้านบนเพื่อนจะโดนนะ เก็บแตกโอเคไป ทางผ่านพอดี โอ้โหบ้าจัดบ้าจัดบ้าจัด บ้าจัดบ้าเจนเอาตัวบ้าก่อนนะมาเกงก้าตามสูตร จึก ปากให้2เอาตัวบ้าก่อนนะ วิโอ้โหเพื่อนไม่ให้ ถ้าได้แล้วเรารวยจัดนะครับ วิได้เนี่ยสแต็กโหมาแล้วครึ่งหลอดแบบนี้ ยัด ปาก เก็บสแต็กบนไป และ อำมหิต นี่กดดาบถึกให้ด้วย ดูดครับ ดูดครับอันนี้ก็เห็นไหมดูดร้อยกว่าร้อยกว่านะเพื่อนๆร้อยกว่า เคปะ หาฟาร์มเงินเพิ่ม รีบๆครับ แต่ตัวเราค่อนข้างแพ้ true damage นะ มานะฮะไกอาร์ standard เรามาดูการดูดเลือดนะครับเดี๋ยวแม่งเลือดแม่งเต็มว่ะ เลขไม่ขึ้นครับเลือดเต็ม เดี๋ยวต้องเลือดลดก่อนอะ ไม่ถึง200นะใช้คิวหนึ่ง เดี๋ยวต้องมาดูกันนะครับผมก็เพิ่งลองครั้งแรกเหมือนกัน พูดตามตรงครับ <laughs> ไอ้เสีย ตีธรรมดาก็ดูดเลือดได้เลยครับสำหรับตัวของไบรอน อันไหนค่อยว่ากันน่าจะต้องฟาร์มกันไปก่อนนะครับไฟใหญ่ไฟใหญ่ นี้เรามีการเวทแล้วใช่ไหม ฟาร์มให้หมดโอ้ โห มีการเวทก็ต้องมีการกายภาพครับ ลองกันหน่อยว่ะมาดิ มาดิ มาดิ ดูด ไอ้ชิกูมองไม่เห็นเลขเลยเพื่อน โอ้โห กูมองไม่เห็นเลข passive ของไกอามันเด้งด้วยไงไอ้นี่โดนเหมือนกันนะนี่ไอ้นี่ก็โดนนะ เทลก่อนล้วง carry ครับ <coughs> บาบ แม่งมั่วหมดเลยจังหวะนี้600ไหม300อ่ะ เห็นไหม อันนี้ ปึ๊บ500 500 600เพื่อนๆจากตอนแรกที่ผมดูดเลือดให้เพื่อนๆดูตั้งแต่ต้นเกมใช่ไหมมันอยู่ประมาณ130ถึงกลางเกมก็130 129นะครับ นี่แค่มี ไกอาชิ้นเดียวนะ ไกอาเด้งไกอาเด้ง ลองไปเล่นกันดูนะครับจะผมว่าแพทเนี้ยมันเอื้ออำนวยให้แท้ง จริงมันเอื้ออำนวยให้แท้งนะครับ พวกที่เล่นเป็นไฮสายไฮบริดสายผสมมีทั้ง damage แล้วก็มีทั้งแท้ง ผมว่าก็น่าเล่นนะครับผมว่าก็น่าเล่นนะ บางทีก็อย่างเช่นไบรอนมันก็จะมีแบบสายแรงไปเลยนะสายแรงไปเลยสายแท้งก็เล่นได้ครับในแข่งเขาก็เล่นกัน สายผสมแทงเขาก็เล่นกันนะครับ ปาก โอ้ โหล้วงตัวบางก่อนตัวบางก่อนโอ้ ได้ทั้งวันนะได้ทั้งวันนะมีไก่อาด้วย โอ้ยได้ทั้งวันแล้ว บอกเลยทงแทงเหมือนกันนี่แล้วก็ชิ้นสุดท้ายเนี่ย ชิ้นสุดท้ายนี่มูลานะครับ มาดิ อ๋อจะใส่ ulti โอ้โหกดดิม โอ้โหได้ทั้งวันจริงๆฮะ ได้ทั้งวันจริงๆฮะขอโอ้โหไม่ให้ด้วย ชิ้นท้ายก็มูลานะปรับมาใหม่ได้เลือดด้วยแล้วก็ได้ cooldown เพิ่มเข้ามาอีก5นะครับก็กลายเป็น10แล้วมูลา ใช่ปะวะ ตายแต่ว่าเจาะก่อนนี่ลดลงจาก40กลายเป็น35นะครับ แต่ cooldown ไม่แน่ใจว่าจำไม่ได้ว่ะ10หรือ5แต่ได้เลือดมาแน่นอน แล้วก็ damage ที่ลดลง 5% จากเจาะเกาะ40เหลือ35นะครับมูลา มันมีแท้ง2ตัวนะก็ขึ้นเป็นมูลาดีกว่าเกมนี้ ประมาณนี้ครับสำหรับไบร่อน skill 1คือวนไวมากใช้ item กับไกอาผมว่าคู่ combo โคตรดีเลยสำหรับเล่นสายผสมแบบนี้ครับ Devil Awakening ก็ประมาณนี้แล้วกันรีวิวกับตัวที่ใช้ไกอานะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วย40 กับ 40 กว่า พระเจ้าจอร์จเล่นได้ทั้งวัน ลองไปเล่นกันดูครับ